ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสวนดอกไม้ ที่กำลังเบ่งบานอย่างงดงาม ดวงชะตาของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส และความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ราวกับว่าเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไว้ในช่วงที่ผ่านมา กำลังเริ่มงอกงามและพร้อมที่จะออกดอกออกผล ในฐานะที่เป็นราศีแรกของกลุ่มราศีดิน ความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองจึงเป็นจุดแข็งหลักของคุณ เดือนนี้จุดแข็งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะจะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ต้องการความอดทนและการคิดอย่างรอบคอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณทำได้อย่างดี ลักษณะนิสัยของชาวราศีพฤษภที่ชอบความแน่นอน และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจจะรู้สึกถูกท้าทายบ้างในช่วงต้นเดือน เพราะจะมีสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเข้ามาในชีวิต แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะ เพราะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ด้านการงานและอาชีพในเดือนนี้เปรียบเสมือนการปีนภูเขา ที่มีทั้งทางขึ้นเขาที่ชัน และจุดพักผ่อนที่สวยงาม ช่วงแรกของเดือนอาจจะรู้สึกเหมือนการเดินทางที่ยากลำบาก เพราะจะมีงานที่ท้าทายเข้ามาติดต่อกัน ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจบ้าง ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการใหม่ที่ต้องการทักษะหลากหลาย หรือถูกเลื่อนตำแหน่งในแผนกที่ไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นได้ ความเป็นคนระมัดระวังและชอบวางแผนของคุณ จะช่วยการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น กลางเดือนจะเป็นช่วงที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะ ความสามารถในการทำงานหนักและความซื่อสัตย์ของคุณจะเริ่มเป็นที่ประจักษ์ เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นความพยายามของคุณ อาจจะมีการยกย่องชมเชย หรือรางวัลตอบแทนที่ไม่คาดคิดก็ได้ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำงานเป็นอิสระ หรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการขยายงาน ความพึ่งพาตนเองและการมองการไกล จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เช่น การเปิดสาขาใหม่ การเพิ่มสินค้าหรือบริการใหม่ หรือการทำความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องเงินเดือน หรือค่าตอบแทน ความขยันขันแข็งที่สะสมมาตลอดเดือน จะเป็นจุดต่อรองที่ดี อย่าลืมว่าคุณสมควรจะได้รับสิ่งที่เหมาะสมกับความพยายามของตนเอง ด้านการเงินและการลงทุน ด้านการเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นไผ่ ซึ่งเติบโตช้าในระยะแรก แต่จะเติบโตอย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลา ช่วงแรกของเดือนอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา อาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้าน การรักษาพยาบาล หรือการช่วยเหลือคนในครอบครัวก็ได้ ความเป็นคนประหยัดและไม่ฟุ่มเฟือยของราศีพฤษภจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญในช่วงนี้ คุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่คาดคิดได้ โดยไม่ต้องกู้ยืมหรือพึ่งพาใคร นิสัยการเก็บเงินสำรองที่มีอยู่แล้ว จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงยากลำบากไปได้ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่การเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นนะ อาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาจากการทำงานโครงการพิเศษ โบนัสจากการทำงานที่ดี หรือการขายสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ ช่วงนี้เหมาะสำหรับการจ่ายหนี้สินที่ค้างใช้หรือเพิ่มเงินออม สำหรับการลงทุนความระมัดระวังตามธรรมชาติของคุณจะเป็นประโยชน์มาก เดือนนี้ไม่เหมาะสำหรับการเสี่ยงสูงนะ แต่เหมาะสำหรับการลงทุนที่มั่นคง เช่น เงินฝากพันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะพบโอกาสในการซื้อที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ในราคาที่ดี หรือการลงทุนในธุรกิจที่มีพื้นฐานแข็งแรง ความสามารถในการมองเห็นคุณค่าระยะยาว จะช่วยให้คุณเลือกการลงทุนที่เหมาะสม ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว การทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเพิ่มเติม หรือการเริ่มต้นแผนการเกษียณอายุ ความมั่นคงทางการเงินที่คุณสร้างขึ้นเดือนนี้ จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยความหวังและความงาม ช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกเหงาหรือเบื่อหน่ายกับความโสดบ้าง แต่อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะความรักที่แท้จริงกำลังเดินทางมาหาคุณอย่างช้าๆ ด้วยลักษณะนิสัยที่ชอบความจริงจังและมั่นคง ก็จะดึงดูดคนที่มีความคิดและเป้าหมายคล้ายคลึงกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีโอกาสพบเจอคนใหม่ที่น่าสนใจ อาจจะผ่านเพื่อนแนะนำงานสังคมหรือกิจกรรมที่คุณชอบทำก็ได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะพบคนที่ชอบในคลาสเรียนทำอาหาร เพราะคุณชอบสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้จริง หรือในงานแสดงอาร์ตศิลปะเพราะคุณชื่นชมความงาม หรือในกิจกรรมอาสาสมัครเพราะคุณมีจิตใจที่ดี และชอบช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นได้ คนที่เหมาะสมกับคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย และมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะ เขาหรือเธออาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีความหวานชื่นหรือโรแมนติกมากเกินไป แต่จะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและเชื่อได้ เชื่อถือได้ดีกว่า ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจรับความรักใหม่ หากคุณเคยมีความรักที่ผ่านมาแล้วทำให้เจ็บปวด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจและให้โอกาสกับตนเองและคนอื่น ความหวังใหม่จะเริ่มงอกงามในใจคุณนะ อย่าลืมว่าความรักตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ช่วงเวลาที่คุณใช้ในการพัฒนาตนเอง การดูแลสุขภาพ หรือการทำในสิ่งที่คุณรักจะทำให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่
สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางร่วมกันข้ามสะพานที่มีทั้งความสวยงามและการทดสอบ ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับคู่ชีวิต อาจจะเป็นเรื่องการเงินการงาน หรือการใช้เวลาร่วมกัน ความเป็นคนดื้อรั้นของราศีพฤษภอาจจะทำให้คุณไม่อยากยอมรับความผิดพลาด หรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติ แต่การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่ชีวิต จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้นนะ การสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาตามนิสัยของคุณจะเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างดี กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มกลับมาหวานชื่นและอบอุ่น คู่ชีวิตของคุณจะเห็นความพยายามและการดูแลจากคุณมากขึ้น อาจจะมีกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนาน เช่น การเดินทางสั้นๆ การทำอาหารด้วยกันหรือการตกแต่งบ้านใหม่ก็ได้ ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะวางแผนให้คู่ชีวิต ได้พักผ่อนที่ร่มเงาต้นไผ่ในสวนสาธารณะ หรือจัดปิกนิกในสวนดอกไม้ที่สวยงาม ความรักในธรรมชาติและความเรียบง่ายของคุณจะทำให้คู่ชีวิตรู้สึกสบายใจและผูกพันกับคุณมากขึ้น สำหรับคู่ที่คบหากันมานาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการคิดถึงอนาคตร่วมกัน อาจจะเป็นการแต่งงานการซื้อบ้านใหม่ หรือการมีลูก ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของคุณ จะทำให้คู่ชีวิตรู้สึกมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ความรักของชาวราศีพฤษภไม่ใช่ความรักที่ลุกโชนไฟไผ่แต่เป็นความรักที่มั่นคงและอบอุ่นเหมือนเตาผิงที่ลุกไหม้ตลอดหนึ่งนาฬิกาลุกไหม้ตลอดคืน ความเชื่อมั่นและความผูกพันที่คุณสร้างขึ้นในเดือนนี้ จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับความรักที่ยั่งยืนในอนาคตอย่างแน่นอน บทสรุปแล้ว เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นเดือนแห่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ท้าทายในช่วงแรกจะกลายเป็นโอกาสทองในช่วงหลัง ความอดทนความขยันขันแข็ง และความซื่อสัตย์ของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จนะ จงมั่นใจในตัวเองและความสามารถของคุณ เพราะคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด และมีศักยภาพที่จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน ความรักที่แท้จริง ความมั่นคงด้านการเงิน และความสำเร็จในการงานกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะ อย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และการใช้ชีวิตอย่างมีสติและกตัญญูดวงชะตาเดือนนี้จะนำพาคุณไปสู่ ความสมหวังและความสุขที่ยั่งยืนอย่างแน่นอนครับ
ดวงชะตา ราศีพฤษภ เดือนนี้ การเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพฤษภ เหมือนกับต้นไผ่ที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสายลมแรง คุณจะพบว่าความมั่นคงที่คุณชื่นชอบกำลังถูกท้าทายด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต พลังงานในเดือนนี้จะเหมือนกับการปลูกสวนใหม่ ต้องใช้ความอดทน ความขยัน และความเชื่อมั่นในตัวเอง เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่งดงาม ดวงดาวส่องมาบอกว่าเดือนนี้เป็นช่วงของการสร้างรากฐานใหม่ คุณจะรู้สึกเหมือนช่างสถาปนิกที่กำลังออกแบบบ้านในฝัน ทุกอย่างที่คุณวางแผนไว้จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป ด้านการงาน ดังเกษตรกรผู้ปลูกฝันให้เป็นจริง ในด้านการงานเดือนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนเกษตรกรที่เฝ้าดูต้นกล้าที่ตนเองปลูกไว้ เริ่มงอกงามเป็นต้นไทรใหญ่ ผลงานที่คุณทุ่มเทมาอย่างยาวนานจะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศคุณอาจจะได้รับการยกย่องจากหัวหน้าในโครงการที่คุณรับผิดชอบ หรือหากคุณเป็นผู้ประกอบการ ลูกค้าเก่าที่เงียบไปชั่วคราวก็จะกลับมาใช้บริการอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้จะมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ คุณจะเหมือนกับนักปีนเขาที่ขึ้นไปถึงยอดเขาลูกหนึ่งแล้ว แต่กลับพบว่าข้างหน้ายังมียอดเขาที่สูงกว่านั้นอีกมาก รอให้คุณไปพิชิต ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความปลอดภัย และโอกาสใหม่ที่มาพร้อมกับความเสี่ยง ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในบริษัทใหญ่ อาจจะมีข้อเสนอให้ย้ายไปทำงานในแผนกใหม่ ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือหากคุณเป็นฟรีแลนซ์อาจมีลูกค้าใหม่เสนองานใหญ่ที่ท้าทายความสามารถของคุณ การตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้จะเหมือนการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกในฤดูกาลใหม่ ต้องคิดให้รอบคอบว่าเมล็ดพันธุ์ไหนจะเติบโตได้ดีที่สุดในดินและสภาพอากาศของคุณ สำหรับชาวพฤษภที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีมาก โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน คุณจะเหมือนนักล่าสมบัติที่ค้นหามานานจนเจอแผนที่ขุมทรัพย์ที่แท้จริง โอกาสที่เหมาะกับคุณจะปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดคิด อาจมาจากคนรู้จักที่แนะนำหรือจากการสมัครงานที่คุณคิดว่าไม่มีโอกาสได้ ด้านการเงินการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว ด้านการเงินในเดือนนี้เป็นเหมือนเรื่องราวของชาวสวนผู้ฉลาดที่รู้จักการวางแผนอย่างรอบคอบ รายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนกับต้นไผ่ที่เติบโตทีละข้อ ทีละข้อ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกว่าเงินที่มีอยู่ไม่เพียงพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค้นพบว่าการประหยัดและการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำมาให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ หากคุณเป็นคนที่ชอบเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ เดือนนี้อาจเป็นเวลาที่ดีในการพิจารณาลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ แต่ด้วยความระมัดระวังที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวพฤษภ คุณจะเหมือนกับนักสำรวจที่ศึกษาแผนที่อย่างละเอียดก่อนเดินทาง การลงทุนแบบผสมผสานอย่างเช่นกองทุนรวม หรือการซื้อทองคำเป็นส่วนเล็กน้อย จะเหมาะกับคุณมากกว่าการเสี่ยงในตลาดหุ้นโดยตรง
สำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้กระแสเงินสดจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลูกค้าที่ค้างชำระเงินจะชำระเงินให้เรียบร้อย และอาจมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม คุณจะรู้สึกเหมือนเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงฤดูกาลที่ดี แต่อย่าลืมเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนในธุรกิจต่อไปในอนาคต อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายในเรื่องของตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งของใช้ที่หรูหรา ความชอบในความสวยงามและของดีของชาวพฤษภอาจทำให้คุณใช้เงินมากเกินไป ให้คิดก่อนซื้อทุกครั้งว่า สิ่งนี้เป็นความต้องการจริง หรือแค่ความอยาก ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจ สำหรับคนโสดการค้นหาเสียงเพลงแห่งรัก สำหรับชาวพฤษภที่ยังโสดอยู่เดือนนี้จะเหมือนนักดนตรีที่กำลังแต่งเพลงใหม่โดยไม่รู้ว่าท่วงทำนองที่สวยงามจะมาจากทิศทางไหน ความรักอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่คาดคิดผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกหรือความสนใจแบบส่วนตัว หากคุณชอบอ่านหนังสือ คุณอาจพบคนที่ถูกใจในร้านหนังสือหรือห้องสมุด หากคุณชอบการออกกำลังกาย คุณอาจมีใครสักคนในยิมหรือสวนสาธารณะที่จับตามองคุณอยู่ เหมือนกับเมื่อคุณไม่ได้มองหาดอกไม้ แต่กลับพบกับสวนดอกไม้ที่สวยที่สุด ในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ พลังงานด้านความรักจะแข็งแรงมาก คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เหมือนกับนักดนตรีที่ค้นพบจังหวะที่เหมาะกับตัวเองที่สุด หากมีใครที่คุณสนใจอยู่แล้วนี่คือช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรู้สึก แต่อย่างไรก็ตามอย่าเร่งรีบเกินไป ธรรมชาติของชาวพฤษภคือการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการปลูกต้นไทรที่ต้องใส่ใจรดน้ำทุกวัน ให้เวลากับความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่เหมาะกับคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และชอบความ เรียบง่าย สำหรับคนที่เพิ่งเลิกรากับคนเก่าไปไม่นานเดือนนี้อาจมีข้อความหรือโทรศัพท์จากอดีตที่ต้องการกลับมาคุยกัน ให้ระมัดระวังและคิดให้รอบคอบก่อนตอบสนอง อดีตมีไว้เป็นบทเรียน ไม่ใช่หน้าหนังสือที่ต้องกลับไปอ่านซ้ำ สำหรับคนมีคู่การเสริมสร้างสะพานทางความรัก สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่รักแล้วเดือนนี้จะเหมือนช่างสถาปนิกที่กำลังเสริมสร้างบ้าน ให้แข็งแรงและสวยงามยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงของการทำความเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น คุณและคู่รักจะค้นพบด้านใหม่ๆของกันและกันที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ในช่วงต้นเดือนอาจมีการสนทนาที่จริงจังเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่นการวางแผนซื้อบ้าน การมีลูก หรือการเปลี่ยนงานใหม่ที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ คุณจะรู้สึกเหมือนคนที่กำลังเขียนหนังสือเรื่องใหม่ร่วมกับคู่รัก โดยทั้งคู่ต้องช่วยกันเขียนให้เป็นเรื่องราวที่สวยงาม หากคุณและคู่รักเคยมีปัญหาเรื่องการเงินหรือการใช้จ่าย เดือนนี้จะเป็นเวลาที่ดีในการนั่งคุยกันอย่างจริงจัง ด้วยพลังงานที่เอื้อต่อการสื่อสารที่ชัดเจน คุณสามารถหาจุดสมดุลที่ทำให้ทั้งคู่พอใจได้ เหมือนกับการหาจุดสมดุลของตาชั่งที่ทำไมทั้งสองข้างเท่ากัน สำหรับคู่รักที่คิดว่าจะแต่งงานหรือมีพิธีหมั้นเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการเริ่มวางแผน ครอบครัวจากทั้งสองฝ่ายจะให้การสนับสนุนและคำแนะนำที่ดี เหมือนกับมีนายช่างหลายคนมาช่วยกันสร้างบ้านในฝัน แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง ความรักที่ดีต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับทั้งสองฝ่าย เหมือนกับการปลูกต้นไทรไว้ใกล้กัน ถ้าปลูกใกล้เกินไปรากของต้นไทรจะพันกัน แต่ถ้าปลูกห่างเกินไปก็ไม่สามารถให้ร่มเงาซึ่งกันและกันได้ ช่วงสุดสัปดาห์เป็นการเวลาแห่งการเติมพลังงาน เดือนนี้ช่วงสุดสัปดาห์ก็มีความสำคัญอย่างมากสำหรับชาวพฤษภเป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่นักวิ่งหยุดดื่มน้ำและผูกเชือกรองเท้าใหม่ ก่อนจะวิ่งต่อไป ให้เวลากับกิจกรรมที่คุณรักและทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เช่น การทำสวน การทำอาหาร หรือการอ่านหนังสือ วันเสาร์จะเป็นวันที่ดีสำหรับการพบปะเพื่อนฝูง หรือการจัดกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ส่วนวันอาทิตย์เหมาะกับการอยู่กับครอบครัวหรือการทำความสะอาดบ้านให้เป็นระเบียบ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้จงจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความมั่นคงและความยั่งยืน คุณเป็นเหมือนนักสร้างสะพานที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อให้สะพานมีความแข็งแรงและสามารถรองรับน้ำหนักได้ยาวนาน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใด ๆ ในสัปดาห์แรกของเดือน ให้เวลาตัวเองคิดและพิจารณาอย่างรอบคอบ ความรอบคอบนี้เองที่ทำให้คุณเลือกทางที่ถูกต้องที่สุดสำหรับตัวเอง สุดท้ายอย่าลืมที่จะสนุกกับการเดินทางนี้ ชีวิตไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทาง แต่มีความสวยงามซ่อนอยู่ในทุกก้าวที่คุณเดิน เหมือนกับการเดินในสวนดอกไม้ที่ทุกก้าวคือการค้นพบความงามใหม่ให้กับตัวเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และเมื่อมองย้อนหลัง คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับการเติบโตในอนาคต
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เสมือนกับการเดินทางสู่ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นทางที่หลากหลาย บางเส้นทางอาจจะขรุขระและท้าทาย แต่บางเส้นทางก็นำพาไปสู่ทุ่งหญ้าเขียวขจี และดอกไม้บานสะพรั่ง พลังงานในเดือนนี้จะส่งผลให้คุณรู้สึกเหมือนมีลมแรงพัดมาจากทิศทางใหม่ทำให้ต้องปรับตัวและหาจังหวะใหม่ในการดำเนินชีวิต ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนนักดนตรีที่กำลังปรับจูนเครื่องดนตรีให้พร้อมสำหรับการแสดงครั้งสำคัญ อาจมีความไม่แน่นอนและความกังวลใจในบางเรื่อง แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือน ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เสมือนกับการที่เมฆหมอกค่อยๆจางหายไป เผยให้เห็นแสงแดดอันอบอุ่นและท้องฟ้าสีคราม
ในด้านการงานและอาชีพ ด้านการงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนกับการปลูกสวนใหม่ คุณจะพบว่าเมื่อก่อนที่เคยทำงานแบบเดิมๆอาจจะไม่เพียงพอสำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน จำเป็นต้องหาวิธีการใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ ช่วงต้นเดือนอาจจะมีโครงงานหรืองานใหม่เข้ามาทำให้ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่ทำงานในสำนักงาน คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการที่สำคัญ หรือได้เลื่อนตำแหน่งไปยังแผนกใหม่ เสมือนกับการที่ได้รับกุญแจห้องใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกกดดันและไม่แน่ใจในตนเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่คิด หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาสินค้าใหม่ แต่ต้องระวังในเรื่องการลงทุนครั้งใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ เหมือนกับการที่นักสำรวจต้องดูแผนที่ให้ดีก่อนเดินทางไปยังดินแดนใหม่ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเจรจาต่อรองเงินเดือนหรือค่าตอบแทน หากคุณมีผลงานที่ดีและมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือ โอกาสสำเร็จค่อนข้างสูง แต่ต้องเลือกเวลาและคำพูดให้เหมาะสม ไม่ควรเร่งรีบหรือแสดงออกอย่างก้าวร้าวเกินไป สำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีเข้ามา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารหรือการบริการ แต่อาจจะต้องเสียสละความสบายใจในระยะสั้น เพื่อการเติบโตในระยะยาว เสมือนกับการออกจากบ้านเก่าที่คุ้นเคย เพื่อไปสร้างบ้านใหม่ที่ดีกว่า ด้านการเงินและความมั่งคั่ง การเงินในเดือนนี้เปรียบเหมือนกับสายน้ำที่มีทั้งช่วงเชี่ยวกราก และช่วงที่ไหลเฉื่องช้า ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ทำให้รู้สึกเหมือนกบในบ่อน้ำที่กำลังจะแห้ง ต้องหาวิธีอนุรักษ์น้ำให้มากที่สุด แต่อย่าเพิ่งกังวลไปมากครับ เพราะในช่วงกลางเดือนจะมีเงินเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นเงินโบนัส เงินปันผล หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้วได้ราคาดี เสมือนกับการที่ฝนตกลงมาเติมน้ำในบ่อที่กำลังจะแห้งขอด สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ควรเลือกรูปแบบที่มีความเสี่ยงปานกลาง ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนแบบเก็งกำไรระยะสั้น หากมีเงินเหลือ ควรเก็บออมไว้ หรือลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนแน่นอน เช่นเงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาล เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่โตช้า แต่แข็งแรงและทนทาน การที่คุณชอบความสะดวกสบายและของดีๆ อาจจะทำให้มีการใช้จ่ายเกินความจำเป็นในบางครั้ง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินและเครื่องประดับตกแต่ง ควรหาจุดสมดุลระหว่างการตอบสนองความต้องการและการประหยัด อาจจะลองหาร้านอาหารใหม่ที่อร่อยแต่ราคาไม่แพง หรือซื้อของแบรนด์เนมในช่วงลดราคา หากมีแผนการซื้อบ้านหรือรถยนต์ เดือนนี้ควรพิจารณาให้รอบคอบ ศึกษาเงื่อนไขการผ่อนชำระให้ละเอียด และควรมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย หก เดือน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เสมือนกับการเตรียมร่มไว้ก่อนที่ฝนจะตก ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้เปรียบเหมือนกับการเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมหลากหลายชนิด คุณจะพบว่าตัวเองมีความดึงดูดใจมากขึ้น และมีคนให้ความสนใจมากกว่าปกติ แต่ปัญหาคือคุณอาจจะสับสนว่าควรเลือกดอกไม้ดอกไหนดี ในช่วงต้นเดือนอาจมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ เพื่อนของเพื่อน หรือคนที่พบในงานสังสรรค์ต่างๆ บุคคลนี้มักจะมีบุคลิกที่ตรงกันข้ามกับคุณ หากคุณเป็นคนเงียบๆ อาจจะเจอคนที่ร่าเริง หากคุณเป็นคนระแวง อาจจะเจอคนที่เปิดเผยและตรงไปตรงมา ความสัมพันธ์ใหม่นี้จะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน และค่อยๆ พัฒนาเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น เหมือนกับการดูแลต้นไม้ที่เริ่มจากการรดน้ำเป็นประจำ แล้วค่อยๆ เห็นใบอ่อนแทงออกมา จนกระทั่งผลิดอกอันสวยงาม คุณจะค้นพบว่าบุคคลนี้มีเสน่ห์ในแบบที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบ แต่ต้องระวังอย่าเร่งรีบเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังเกินไป ควรให้เวลากับการทำความรู้จักกันมากขึ้น เพราะคนราศีพฤษภมักจะตัดสินใจด้วยความรู้สึกแรกพบ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในระยะยาว เสมือนกับการซื้อบ้าน ต้องดูทั้งหน้าตาและโครงสร้างข้างใน สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่า เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่แฟนเก่าจะกลับมาหาใหม่ แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบว่าปัญหาเดิมที่ทำให้เลิกกัน ได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง อย่าให้ความคิดถึงบดบังเหตุผลที่แท้จริงไป สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเหมือนกับการออกเดินทางร่วมกันในเส้นทางที่มีภูเขาสูงและหุบเขาลึก ความสัมพันธ์จะผ่านการทดสอบที่ทำให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้กันมากขึ้น และรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของกันและกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการใช้เงินและการวางแผนอนาคต คุณอาจจะคิดว่าควรประหยัดและเก็บเงิน ในขณะที่คู่ของคุณอาจจะคิดว่าควรใช้ชีวิตให้สนุกสนานมากกว่านี้ เหมือนกับที่คนหนึ่งต้องการปลูกผักในสวน ส่วนอีกคนต้องการปลูกดอกไม้สวยงาม แต่ความขัดแย้งนี้จะกลายเป็นโอกาสในการสื่อสารและทำความเข้าใจกันมากขึ้น หากทั้งคู่พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังและปรับตัวให้เข้ากัน ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้น เหมือนกับการที่เหล็กและเหล็กกล้าถูกหลอมรวมกันให้เป็นวัสดุที่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการท่องเที่ยว หรือทำกิจกรรมร่วมกัน การได้ออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ จะช่วยให้ทั้งคู่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของกันและกัน และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อาจจะเป็นการไปกินอาหารที่ร้านใหม่ ดูหนังหรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ สำหรับคู่รักที่คิดจะแต่งงานหรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนและคุยกันเรื่องอนาคต แต่ควรให้เวลากับการตัดสินใจที่สำคัญ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรขัดขัดเขินๆในช่วงต้นเดือน เพราะอาจจะมีข้อมูลหรือปัจจัยใหม่เข้ามาภายหลัง หากคู่ของคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ไม่แน่นอน หรือชอบเปลี่ยนใจ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจในบางช่วง แต่ควรจำไว้ว่าความมั่นคงและความอดทนของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เสมือนกับต้นโอ๊กใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางลมพายุ ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่สงบและมีความสุขมากขึ้น ทั้งคู่จะรู้สึกเข้าใจกันดีขึ้น และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าร่วมกัน เหมือนกับการที่เรือได้พ้นจากคลื่นลมแรง และเข้าสู่อ่าวที่สงบและมีทิวทัศน์สวยงาม โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภที่รู้จักใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของตัวเอง จะสามารถเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสในการเติบโต และสร้างความสำเร็จใหม่ๆ ในทุกด้านของชีวิต